กลัวจู๋ฝรั่งจริงหรือเปล่า
ตกใจอะที่เห็นครั้งแรกอะเข้าใจว่า
อ่า เออเออเออ
มึงก็ต้องแบบ จะเข้าอยู่แล้วอะกูไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล้าลมยังไงกูไม่รู้ว่าต้องเล้าลมเท่าไหร่ถึงจะโอเคแต่ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนถ้าคุณไม่อยากให้เรารู้สึกแย่กับคุณขนาดนั้นเราว่าคุณหยุดดีกว่า
อ่า แล้วเซ็กที่ดีของพี่เฟย์ล่ะ
เฮ้ย โอกาสมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
รู้เลย
เปิดโลก
กูแบบเชี่ยมึงเก่งมากคือเขาจับพลิกกูไปตามอะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการเรื่องบนเตียงครับรายการที่เราจะมาพูดกันอย่างเปิดอกเกี่ยวกับเรื่องเซ็กนะครับให้มันรู้ไปเลยว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่พูดกันได้เว้ยฮีฮีเย็ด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 คุยวันนี้ผมเชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งมาบอกเลยว่าคนนี้เป็นนักแสดงนางแบบตัวเด็ดเลยตัวจี๊ดขอเชิญนะครับพี่เฟรนครับ อ่า
กูต้องตีลังกาด้วย
<laughs> อันนี้ปั๊บอ่ะ
ชื่อเฟนค่ะมัชชิมาชาโกเมนค่ะ เป็นหญิงสาวอายุ 24 ปี เป็นแบบทำผู้ช่วยผู้กำกับ
ส่วนใหญ่ก็คือเกี่ยวกับ
เบื้องหลังใช่
วงการเบื้องหลังต้องบอกก่อนว่าการขึ้นมาบนเตียงเนี้ยเปิดอกเกี่ยวกับเรื่องเซ็กทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตนะโอเค พูดได้นะ
มันได้
โอเค ตรงเนี้ยได้อยู่แล้ว ถามคำถามแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนดีกว่าเรื่องแรก
โอเค
พี่เฟรนมีเซ็กครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
23
23อ๋อ เอ้าแปลว่าเราไม่ได้แซบมาแต่เด็กกันดิ
เราไม่ได้แซ่
อ๋อเหรอเพิ่งไม่นานนี่เองดิ
ไม่ได้
อ๋อเหรอเอ้ยอุ้ยแต่ character เขาดูแบบแซบๆนะแต่ที่จริงคือแบบช้าค่อนข้างช้าเพราะน้องนี่น็อต20 21น้องก็ว่าช้านะ
ปลายปีที่แล้วเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามา
อ่า
ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟน
วันไนท์
เป็น one night ทำไมครั้งแรกถึงสามารถให้คนที่คืนเดียวแล้วแยกย้ายได้
อ่ะเราเท้าความก่อนเราอ่ะมีแฟนเก่าเราคบกับแฟนเก่ามาประมาณ5ปีเราพยายามจะมีเซ็กกันอยู่แล้ว <laughs> เรารู้สึกว่าเซ็กมันเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเริ่มแรกเราก็เราก็เด็กอะแล้วเราก็กลัวเจ็บเราเป็นคนที่อันไหนถ้าไม่โอเคเราไม่ไปต่ออยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
จะเข้าอยู่แล้วอะแบบ
อืม
จะเข้าอยู่แล้วอะก็แบบ
อืม
ไม่ดีกว่า
ถ้าเจ็บเนี่ยหรือเราเจ็บหรืออ๋อเรากลัว
กลัวเรากลัวเรา panic อะไรเงี้ยตอนนั้นปีหนึ่งไปทัศนศึกษา
อ่า
ไปนครลิงนครที่มีลิงเยอะๆต้องเดินขึ้นเขาแล้วเพื่อนในกลุ่มอะยมมากเหนื่อยเหี่ยวและรู้สึกทรมานดูทรมานในการก้าวเดินก็ถามมันว่ามันเป็นอะไร
อ่าอือฮึ เหี่ยว อือฮึ อืม
มันก็บอกว่าเมื่อวานมันเพิ่งเสียสิ่งกับแฟนเขาเจ็บรู้สึกเสียด
อ่าค่ะเดินแบบขายองแยงยองแยงมา
แล้ว
อ๋อมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าอ๋ออุ้ยมีเซ็กมันเป็นแบบนี้
ใช่เพราะสำหรับเราอะเซ็กแม่งเรื่องไกลตัวเรามากๆเว้ยใกล้ตัวเราสุดคือหนังโป๊อะแล้วเราไม่ได้คิด
อ่าฮะ
ว่า น้องของเราอะ
อ่า
มันจะขยายได้ถึงไหนคือกูไม่ได้สนิทกับน้องขนาดนั้นอะ
อ่าอ่า
ณปัจจุบันก็ไม่ได้
น้องน้องเรานี่หมายถึงจิมิอ่า
น้องเรา แล้วกูสนิทกับน้องชายคนอื่นมากกว่าอีก
เฮ้ยได้ไง
เราว่าพอเราโตมาแบบเนี้ย standard ไทยทั่วไปอะเขาก็จะไม่ได้ให้เราทำความรู้จักกับ
อ่า อืมอืมอืม
เข้าใจปะเราไม่เคยช่วยตัวเองมาจนมันไม่เคยช่วยตัวเองเพิ่งมาดูแลมันจริงๆอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่มาก่อนเองก็ไม่ได้แบบอยากศึกษาเราติดภาพแบบมึงเคยเรียนจริยธรรมแล้วเขาเปิดเราติดอะไรอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าน้องเราน่ารังเกียจมากอะ
อืม อ่า อ่าเออแบบ เออแบบฉากคลอดลูกอะไรเงี้ยเออเอามาเปิดให้ดูทำเหี้ยอะไรอะ
ก็เลยไม่ได้สนิทกับมันอะเราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันขยายได้ถึงไหนหรือว่าจริงๆแล้วเราถ้าเราอยู่ในสภาวะที่โอเคเรามีเซ็กได้อะเรารู้สึกมันก็คือแบบ
อืม อ่า อืม
ที่มันจะต้องแบบ
อืมอ่า
เข้าไปอะไรเงี้ยนะความเชื่อตอนนั้นนะเราไม่ใช่อยากมีเพราะเราแบบเราหื่นเราขี้เกียจนะแต่เราอยากมีเพราะเราอยากมีอะเราอยากมีเรื่องให้พูดมากเราอยากมีแบบ
อ่า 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 เอออยากมีกิจกรรมที่เคยทำร่วมกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบโอเคไหมคือเขาเป็น
ใช่แล้ว เฮ้ยเขาดีสุดท้ายมันก็มีวิธีการอื่น
เข้าใจ อืมอืม
ที่เราจะช่วยกันแล้วพอหลังๆมันเริ่มประมาณปีที่4ปีที่5มันเริ่มไม่ใช่อารมณ์แล้วอะมันเริ่มแบบ
อ่า
มาทำกันแล้วมันยิ่งกดดันยิ่งกว่าเดิมมึงเข้าใจปะ
อ่าต้องทำว่ะสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบเชื่อแม่งมาเรามาทำกันเรามาทำกันอะไรเงี้ย
อ่า
จนเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือมันเป็นที่กูวะเราเกรงอะไรเงี้ยมันก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วหลังๆเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยทำไมเธอเก่งอะเรากูก็โทษตัวเองว่าเชื่อแม่งกูเก่งแล้วอะไรที่จะทำให้แบบไม่เก่งวะอะของผู้ชายมันมีทางกายภาพคือแบบขึ้นใช่ป่ะของเราอะเราไม่รู้ว่าสภาวะไหนที่เราเรียกว่าพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า อ่าอ่า อืม อ่า อ่าอือฮึ
จนกระทั่ง <laughs> ไปมีครั้งแรกเราใช้ตัวช่วยเยอะกินเหล้าด้วยกันแล้วก็ feel แบบ
อ่า อ่า
เขาก็มาแบบ
อ่า
กูจะเอาแล้วคนนี้คือเขาก็หน้าตาดีนะหล่อเลยอะแต่เราไม่ใช่สเปคเราอะ
อ่า รอเลย อันนี้คือเจอในร้านเหล้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน่
ไม ทำงานด้วยกันเราเขาก็พาไปตอนที่เขากำลังแกะเสื้อผ้าเราเนี่ยเรามีสติเว้ยเราเชื่อเลยว่าเราปฏิเสธได้แน่นอนหมายถึงว่าถ้าพิมพ์แบบไม่เอา
อ่าเมา อ่า อ่า อืม
จบก็กูจะไม่เอาแต่มันมีจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ย โอกาสมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ <laughs> สักครั้งสักครั้ง
สักครั้งให้มันรู้มึง
อ่าให้มันรู้เป็นไงอ่ะฮะ แล้ว
รู้เลยไม่เจ็บเลยเว้ยไม่เจ็บเลยอาจจะเพราะหนึ่งเราเมา
อ่า อืมคือเราไม่เกรงเราไม่เครียด
แล้วเขา ก็เก่งเซ็กครั้งแรกอ่ะมันก็มึงจะอยู่ดีมึงจะมาจับยัด
อ่า อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ป่ะหมายถึงว่ามึงก็ต้องรู้ว่ามึงจะต้องทำยังไงมึงต้องทำยังไงให้เขารู้สึกแบบ
อ่าให้รู้สึกดีก่อนอืมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่อยู่ๆเราจะแบบจะไปทำเขาได้เลยรู้จักแล้วโลมทำให้เขารู้สึกดีมีอารมณ์ร่วมกับเราก่อนอะไรเงี้ยเออ
ให้รู้สึกดี ใช่ตอนที่เขาแบบ ลงไปข้างล่างอ่ะ
อ่า
คือตอนแรกก็ทำโหมีอารมณ์แล้วตอนที่เขาใส่มันก็ยังไม่เข้าเลยอ่ะแต่กูก็แบบเฮ้ยชิบหายแบบมันยังไม่เข้าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วเขาก็เลยลงไป
ลงไปเลียอ่า เปิดโลก
กูแบบเชี่ยมึงเก่งมากแบบเก่งมากที่รู้ว่าโอเคไม่พร้อมต้องทำแบบนี้เข้าใจป่ะโอเคประตูยังไม่เปิดต้องทำอย่างนี้ประตูฝืดต้องใช้อะไรน้ำมัน
อ่า อ่า อ่าน้ำมันหล่อลื่นอ่ะ
ดีมากอะตอนที่ทำอยู่อะเราแบบชะโงกมาดูแบบ
อ่า อ่า งงดูตัวเอง
มาดูอะว่าแบบเชี่ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วอะเข้าใจป่ะ
เออ เออแต่เราก็รู้สึกว่ามันเข้าไป
มันแน่นไปหมดอยู่แล้วมึงหมายถึงว่าตอนแรกจะเข้าแค่ปลายหรือตั้งแต่แฟนเก่าแล้วมันถึงเข้าแค่ปลายแล้วกูไม่กล้าบอกว่าแบบไอเนี่ยครั้งแรกกูกลัวว่าเขาจะหยุด
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า
แล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็ไม่ทำแล้วว่าคืนนั้นก็ผ่านไปเรามองเซ็กครั้งนั้นเป็นแบบการ
อ่าโอเค อืม
beyond ของตัวเองไปอะเรามองว่าเขาเป็นแบบตัวการหนึ่งที่ทำช่วยให้เราในแง่ mechanic ที่ช่วยให้เราแบบ
อ่า อืม
ก้าวผ่าน
อ่าผ่านประสบการณ์นี้และทำให้เอออาจจะมีครั้งต่อๆไปได้อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเรารู้สึกดีมากมันเป็นครูใช่แล้วเรารู้สึกดีมากไม่ได้รู้สึกดีกับเขาหรือรู้สึกดีแบบเรารู้สึกดีกับตัวเองมากว่าหนึ่งกูเย็ดได้
เหมือนเป็นครูเออเป็นครูอ่า อืม อ่า อ่า
กูมีประสิทธิภาพให้กูจะ
เออ กูไม่ได้ผิดปกติ
พอใช่กูไม่ได้ผิดปกติ
อ่า
ใช่คือคำนั้นเลยเว้ยแบบกูไม่ได้ผิดปกติวันต่อมากูไปสยามใช่ป่ะกูก็ไปกับเพื่อนสิ่งแรกที่กูถามเพื่อนมึงกูสวยขึ้นป่ะ
อ่า อืม อืม
ผู้หญิงที่มันโดนมาแล้วหรือว่าเปิดซิงอ่ะ
<laughs> อ่า อ่าเออ
มันจะสวย
เออแต่ความจริงก็ไม่เกี่ยวเออมันไม่เกี่ยวเว้ย
ไม่เกี่ยวมึงแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ยังแบบ
อ่า
มึงกูมีอะไร
เปลี่ยนไปไหม
แบบเปลี่ยนไปป่ะแบบมึงคือเราไม่รู้ว่าวันไหนปกติเป็นยังไงนะแบบ
อืม
หายไปเลยไหมแต่เขาไม่หายอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรกันต่ออ่ะเข้าใจปะเขาก็ยัง
อืม อ่าก็ยังเป็นเพื่อน
มันอยู่ในชีวิตแต่ไม่ได้มีอะไรกันต่อเลยและไม่ได้มีความ
อืม เออ
โอ้ยคืนนั้นเลยอ่ะมึงเข้าใจปะ
เออเออ อ่าไม่ได้แบบมาพูดเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีเลย
ใช่หรือไม่ได้ทำให้รู้สึกว่านั่งข้างกันแล้วก็รู้สึก
เฮ้ยมาเขี่ยขามาไม่มีนะโอเคเออเออเออก็ดีถือว่าอยู่เป็นคนเนี้ยแล้วในปัจจุบันเนี่ยเราก็
ไม่
มีเซ็ก one night มาเรื่อยๆก็นานๆครั้ง
ไม่ ไม่มีคนไหนเลยมีแค่คนนั้นคนเดียว
เออ อ๋อแล้วที่เหลือก็เป็นแฟนหรือเป็นคน่คุยก็ว่าไปโอเคมันแตกต่างกันไหมครั้งแรกกับครั้งปัจจุบันอ่ะ
ใช ใช่ เรารู้สึกว่าครั้งแรกอะครั้งแรกคือเรื่องของเราเลยเว้ยแต่ครั้งต่อๆไปมันเป็นเรื่องของเขาและเราจะมาอ้างว่ามึงซิงตลอดไปไม่ได้แล้วนะเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่หน้าที่ของผู้ชายคนเดียวอย่างเดียวที่จะต้องแบบเฮ้ยเธอโอเคไหมเธอชอบแบบนี้ไหมเราจะต้องไปด้วยกันอะ
อืม อ่าใช่ อ่า บางทีผู้ชายก็ไม่ได้ว่าจะอยากหรือจะโอเคทุกรอบกับทุกอย่างอย่างเงี้ยอ่าถ่ายเทพลังงาน
ใช่ มันคือการถ่ายเทพลังงานไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่าหยินหยางจักระปึ๊บ่
ใช แล้วเรารู้สึกว่ามันเลยแบบมันเลยต่าง
อ่า อยู่ในวงการเคยมีแบบกินกลุ่มกับคนในวงการไหม
ไม่มีแต่มันจริงๆมันมีก็ได้เว้ยว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราตั้งเกณฑ์ว่าฉันจะไม่มีกับทีมงานแต่มันแค่ว่าในที
อ่า เราไม่ได้อยาก
มงานมันไม่มีคนที่กูอยากแค่นั้นแหละ
อ่า โอเคเออเออเออแล้วเคยมีคนในวงการมาทำอะไรบ้างไหม
มี
โอเค
มันมีแต่ว่าเราไม่ได้เปิดทางให้เขาไปสู่ถึงขนาดที่ว่าเขาแสดงออกได้ว่าเขาอยากมีเซ็กกับเรา
อืม อืม
แต่ด้วยความที่คือเราเป็นคนแบบนี้เว้ยเราเป็นคนตรงเราเป็นคนยังไงก็ได้เราเป็นคนเล่นอะมันทำให้ทุกคนคิดว่าเขาจะทำยังไงกับเราก็ได้
อ่าคือ
เข้าใจปะแบบอยู่ดีมาจับอยู่ดีมาแบบจูบกูอะมันที่อยู่นอกบทอย่างเงี้ยหรือแต่อย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยเราอย่างงี้กับทุกคนหมายถึงว่าเราเป็นอย่างงี้กับช่างไฟเราก็เป็นหมายถึงเราก็พยายามจะให้มันทุกอย่างมัน
เออ อ่า อืม
relax แต่นั่นคือสาเหตุที่ทำให้กูโดนล่วงเกินบ่อยมากเว้ยเพราะว่าไอ้เฟรมหมายถึงไอ้เฟรมมันไม่ว่าอะไรหรอก
อืม อ่ามันไม่คิดอะไรหรอกอะไรอย่างงี้
มันไม่คิดอะไรหรอกอะไรแล้วไอ้เหี้ยกูคิดแล้วกูเครียดด้วยแบบเชี่ยแม่งเขาทำอย่างเงี้ยกูนะกูต้องบอกใครวะกูต้องบอกทีมงานหรอแล้วถ้าทีมงานแบบ
อ่า
ไปพูดหรืออะไรขึ้นมาแล้วสรุปแบบ
อืม แล้วเราก็ยังต้องทำงานอยู่นะตรงนั้น
กูนึกย้อนไปตลอดทั้งวันวันนั้นนะว่าแบบเชื่อกูมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นไปวะแล้วพอผ่านไปเชื่อแม่งเหมือนไม่ใช่ความผิดกูความผิดมึงเราก็แบบเป็นคนทะลึ่งตึงตังอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบโห
อืม อืม อ่า อ่า เออไม่ได้แบบจะมาโชว์หรืออะไรให้มันใครมาทำอะไรเราก็ได้ขนาดนั้น่
ค่ะ ใช
ได้ข่าวมาว่าพี่เฟรน กลัวจูฝรั่งจริงหรือเปล่า
เราก็ยังมีความเชื่อเดิมๆอยู่อะ <laughs> เราไม่ได้กลัวจูฝรั่งหรอกเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบฝรั่งขนาดนั้นมึงเอาหน้าฝรั่งแบบผมทองมีเครา
เออ อ่า อ่า
กล้ามใหญ่หน่อยมึงเรียงกันมึงแยกเพราะกลัวแยกไม่ออกเข้าใจปะ
อ่าไม่ได้เกี่ยวว่าแบบเอ้ยขนาดเล็กขนาดใหญ่จะทำให้เราแบบประมาทอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยวก็ได้อะ
อ่ะยังไงเกี่ยวยังไง
ก็มันแบบเราเป็นคนชอบพูดเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วมันมีจริงๆที่แบบ
อ่า
ตกใจอะที่เห็นครั้งแรกอะแต่มันก็ไม่ได้หมายถึงพอมันทำจริงๆมันไม่ได้แบบ
อ่า อ่ามันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นหรอก
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแค่แบบไอ้เหี้ยทำไมมันใหญ่จังวะอะไรเงี้ย
เอาแบบเอาไง
อิมแพกแหละขนาดมันอิมแพก
มึงเจอผู้หญิงนมใหญ่แล้วเขามา
อ่า
อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ เออเออเออ
มึงก็ต้องแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นเออ
นิดนึงแต่ว่าต่อได้ไม่เป็นไร
อ่าเราก็ไม่ได้ติดอะไร
ไม่ติด
อ่าโอเค อยากรู้ประสบการณ์ครั้งที่ดีและครั้งที่แย่
แย่ก่อนแล้วกันแย่เราไม่มีประสบการณ์เซ็กที่แย่เพราะเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้น
แย่อ่ะ อ่า
แต่มันมีเกือบจะ
เราไม่ทำให้มันเกิดขึ้นหมายความว่าไง
เราจะหยุดแต่หยุดด้วยการร้องไห้มันมีครั้งนึงเหมือนแบบว่าผู้ชายชอบเรามากแล้วเราก็เปิดใจอะไรเงี้ยคุยตอนนั้นแบบเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ปะเขาก็ดูจะแบบชอบเราจนเขาอยากจะเอาเราไม่ได้เพราะความใคร่แต่เพื่ออยากจะแบบเป็นเจ้าของอะมึงเข้าใจปะ
อืม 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 อ่าอือฮึ
แล้วเขาก็พยายาม
ตอนนั้นคือเราคุยกันไหมแบบว่าเป็นคนคุยกันอยู่อ่ะฮะ
ก็คุยเป็นคนคุยกันเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันเขาก็ดูแลเราเราก็ดูแลเขาตอนนั้นก็นอนแล้วก็
อืม
แล้วมันเร็วไปอ่ะหมายถึงมันไม่ใช่เร็วไปหมายถึงว่ามีเซ็กเร็วไปนะจังหวะงัดอ่ะจังหวะอ่ะจังหวะที่จะใส่อ่ะเร็วเร็วไปมากเลยเว้ยคือหมายถึงว่ามึงยังไม่ได้ทันแบบ
เขาเรื่องที่จะใส่ อ่า อ่า ยังไม่เราโลมไม่อะไรเลยอ่า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเข้าใจป่ะแต่โอเคมีหอมมีกอดมีจูบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ไปเรื่อยๆแล้วก็จัดใส่เลยอ่ะ
อ่า อืม
อุ้ยเรา ร้องไห้เลยอ่ะคือกูไม่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะแล้วเราอ่ะไม่อยากสั่งไม่อยาก
อืม
indicate เขาว่ามึงเล้าลมกูหน่อยกูไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล้าลมยังไงกูไม่รู้ว่ามันต้องเล้าลมเท่าไหร่ถึงจะโอเคแต่ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนไม่ใช่แบบที่มึงกำลังทำกูอยู่อะไรเงี้ยกูก็เลยไม่พูดเว้ยมันแบบ
อ่า อ่าไม่ใช่แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจะมาเลย อ่า อืม
จนกูร้องไห้ออกมาแล้วเขาก็ตกใจเขาก็ถามว่าเป็นไรเราบอกว่าเราไม่อยากเอา20 นาทีหลังจากเนี้ยเป็นแบบ ฝันร้ายของเราอะคือเราเป็นห่วงตัวเองมากเว้ยเรากูเห็นแก่ตัวมากเว้ย
อ่า อืม อืม
อะไรที่กูไม่พร้อมไม่เอาหยุดทำหรือทำกันอยู่แล้วกูรู้สึกแบบไม่ได้ขัดกูเซโนเลยแก่เราด้วยและต่อเขาด้วยเมื่อเราจะมองเขาแย่ด้วยมันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรหรือเขาจะไม่ได้ฝืนใจเราอะ
อืม อืม
แต่พอเรามีกิจกรรมที่เรารู้สึกแย่อยู่แล้วเราทำกับเขาอะมันจะเป็นอัตโนมัติที่เราจะรู้สึกแย่กับเขาถ้าคุณไม่อยากให้เรารู้สึกแย่กับคุณขนาดนั้นเราว่าคุณหยุดดีกว่า
อืม อืม
สำหรับเรา เซ็กก็คือเซ็กอะแต่เซ็กกับคนที่ถูกต้องหมายถึงถูกต้องในแง่ไม่ใช่ถูกต้องในแง่ศีลธรรมอะไรนะถูกต้องในแง่ความรู้สึกของเราที่มันมีความโรแมนติกอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันจะมีราคาขึ้นด้วย
อืม จริงจริงครับ แล้วเซ็กที่ดีของพี่เฟย์ล่ะเป็นยังไง
พอเรารู้จักตัวเองแล้วพออะไรเงี้ยเซ็กที่ดีเรามีทุกวัน
มันดีทั้งหมดแหละอืม
มันดีทั้งหมดใช่ทุกวันที่ทำ
เอาที่ดีที่สุดมีไหม
จะมันมีแค่ประทับใจที่แบบเป็นครั้งแรกของเราและเขา
อ่า คนเนี้ยทำไมถึงดีสุด
อย่างที่กูบอกมันคือการถ่ายเทพลังงานอะ
อ่า
แล้วเขาถ่ายเทพลังงานให้ทำให้เรารู้สึกดีอะไรเงี้ยมีการเช็คมีการถามนอกจากที่จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและนอนเฉยๆอะ
อ่า
เขายังทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเทคเขาด้วย
มันต่างจากคนแรกแหละคนแรกคือมันเก่งมันทำ
ไอ้นอนเลยนอนเฉยเลยคือเขาจับพลิกกูไปตามอ่ะเขาไปตามเลยมึงเคยเอาเลือกเอาเลยเอาเลยมึงเอาเลยเอาเลย
อ่า เออ <laughs> ดิ้นเลยเออเออเอาเลยคนปัจจุบันนี้คือเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีกับเราขนาดเนี้ยเราก็อยากจะทำให้เขาบ้าง
ใช่มัน ใช่กลับกลายมาเป็นเซ็กมันกลายเป็นกิจกรรมแบบเฮ้ยเราทำเสร็จเราถามเราคุยกัน
feedback
เราเช็ค
อ่า
feedback กันตลอดว่าดีไหมชอบไหมก็คือจะเป็นอย่างนั้นนะทุกรอบแต่ครั้งที่เราประทับใจคือครั้งแรกเพราะมันแบบ
อืม
มันมีความ awkward แต่มันน่ารักอ่ะเขาก็กล้าๆกลัวกูก็กล้าๆกลัวหมายถึงว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะยอมไหมอ่ะเข้าใจปะกล้าๆกลัวจนกูแบบเฮ้ยแบบต้องเสริมสร้างความมั่นใจให้เขากูพยายามจะจับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วเขา
อ่า
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
แบบกูก็ประมากูก็ตื่นตระหนกกูพยายามจะหาแล้วก็ขำกันเขาบอกว่าทำอะไร
อ่า อ่าฮะ อ่า เออเออน่ารักจริงน่ารักจริง ก่อนจากกัน พี่เฟรนคิดว่าคนต่อๆไปที่จะเข้ามามีเพศสัมพันธ์กับพี่เฟรนเนี่ยต้องเป็นคนยังไง
ใครก็ได้ยังไงก็ได้
ไง
ดูหน้างานมันเรื่องความรู้สึกเรื่องเทเรื่องเซนส์อารมณ์ก็ส่วนหนึ่งแต่ความรู้
อืม อารมณ์ความรู้สึกของพี่
ใช่ แต่เราอะเคยพูดกับคนปัจจุบันนะว่าสมมติเหมือนพูดกันเล่นว่าเฮ้ยสมมติกูไป one night กับคนอื่นเนี่ยมึงจะรู้สึกยังไงอะมันก็บอกว่า
อืม
มันก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> แต่มันไม่ได้อยู่ด้วยอะ
อืม แต่เขาก็
เขาก็บอกมึงก็ต้องรับยอมรับแพ็กเกจที่ตามมานะ
อืม
ว่า มันจะทำร้าย เขาอะแต่กูพูดว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคือมันไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยเรามีคนคุยอยู่เราจะต้องซื่อสัตย์เราต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ควรคือเราไม่ได้มีความคิดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าสมมติว่าแบบอยู่ในผับเมียนมากมึงสมมติว่ามึงมาแอลกูแล้วเราก็เกิดอารมณ์อะกูรู้สึกว่ากูอะอยาก
อ่า อืม อืม อ่า อ่า
กลับไปหาเขาแล้วไปมีอะไรกับเขามากกว่าณ
อืมเออเออ
ความรู้สึกนะเวลานี้นะกูก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือกูจะไปเกาหลีดีวะเพราะเกาหลีมันผับมันซ่าแล้วกูไม่สามารถนั่งเครื่องบินกลับ
อ่า
เข้าใจปะ
วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณพี่เฟย์มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ก็รู้สึกว่าพี่เฟย์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างเป็นคนที่รักตัวเองมากอะไรเงี้ยทุกคนควรจะรักตัวเองนะแล้วก็มองเรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องของกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราโอเคอ่ะและเขาโอเคอ่ะเราก็มีร่วมกันได้แจกวาร์ปหน่อยแจก IG
MMUTCHIMA ค่ะ
ฝากไปติดตามพี่เฟย์ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับฝากไปปิดหน้าจอกล้องหน่อย
น่าจะกล้องนี้อ่ะ
ใช่ใช่แค่ทำให้มันมืด